สวัสดีครับไม่มีใครมาเลย นะครับก็หายกันไปหลายวันงานช่วงนี้ก็ยุ่งนิดหน่อย นะครับช่วงเข้าสู่ช่วงปลายเดือน แหม ไม่ใช่แหมไม่ใช่อะไรเงินเดือนหมดแล้ว <laughs> สวัสดีครับ เวนิกา เวนิกานี่ชื่อคุณแม่ใช่ไหม แล้วก็ ไทเลอร์สวัสดีครับไทเลอร์มาแล้ว ไทเลอร์เป็นไงเรียนวันนี้เอ้ยวันนี้เรียนสนุกไหมล่ะสนุกสิ แหมเซ็งจริงๆนะว่าโควิดจะกลับมาอีกนะ เพราะคนเห็นแก่ตัวนะ ดูข่าวกันไหมล่ะแต่เซ็งเลย นะครับ ป้องกันตัวกันด้วยแล้วกันนะฮะเอาละไม่พูดละเอาเปิดของดีกว่า นะครับ3คน1ไลค์ผมครับ ก็อันนี้นะเป็นของซื้อมาจากน้องสวัสดีครับ ทีดำใช่ไหมเอ้ยเดอะอะไรวะ เดอะเดโมแหมทำไมตั้งชื่อยากๆโอเคนะก็มาจากน้องนี่นะอายุ14นะขายของ นะครับ อภิปวัตร อภิปวัตรนะครับน้องอภิปวัตรนะครับมาจาก มหาสารคามนะครับไม่รู้ส่งแบบไหนใช้เวลาไปทั้งสิ้น โอ้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมาเมื่อวานนี้เองก็เกินเป็นเวลา1สัปดาห์กว่าของจะมาถึง นะครับเป็นส่งแบบลงทะเบียนเหรอ นะไม่รู้มันช้าเพราะอะไรเพราะว่าไปรษณีย์ของพี่หรือเปล่า นะครับก็เอามาแล้วนะเดี๋ยวคลิปให้น้องก็ดูด้วย นะครับเป็นสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมน เย่เย่มาแล้วโอเคครับ ไทเลอร์ เป็นสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนอะไรมาดูกัน นะครับวันนี้พี่ก็แหม นะเราซื้อของเล่นใน Facebook กันบ้างว่ะนะก็แหมคนลงขายอะไรยั่วๆแล้วเกิน นะครับแต่เงินพี่อะหมดเกลี้ยงแล้ว ไม่มีเงินจะซื้ออะไรละตอนนี้พี่ก็ พยายามตัดใจ <laughs> เพราะเงินเดือนพี่จะออกวันศุกร์หน้าก็ไม่อยากจะแบบ ผมจ่ายวันศุกร์หน้าได้ไหมก็ไม่อยากนะพยายามทำ ใช้วิธีการแบบ เล่นหรือว่าอะไรเอาของที่เรามีอยู่นะเอามาของเก่าๆเก็บมานะครับอย่าไปดักได้ของใหม่ต้องหักห้ามใจนะครับเพราะของมันก็มีเรื่อยๆแหละ นะช่วงนี้เราต้องเก็บเงินไว้กินข้าวก่อนนะฮะ สวัสดีครับ แบท แบทแพท โอเค มาดูกันนะว่าเป็นอุลตร้าแมนอะไร ไม่ใช่อุลตร้าแมนสัตว์ประหลาดของอุลตร้าแมนอะไรแต่ว่าเป็น mini soft นะพูดง่ายๆนะครับพี่ ไม่รู้นะตอนนี้ พี่เห็นสัตว์ประหลาด mini soft เนี่ยพี่อยากได้ไม่รู้เพราะอะไร โดยเฉพาะพวกสัตว์ประหลาด mini soft ของอุลตร้าแมนตัวแรกๆอุลตร้าแมนอุลตร้าเซเว่นอะไรพวกเนี้ยพี่อยากได้ นะครับเพราะพี่ก็เก็บลาย โชโดด้วยนะพี่ว่าพวกนี้ไปเล่นกับพวกโชโดได้ ตัวก็ไม่ใหญ่แต่พี่ว่ามันก็ หายากพี่ว่าหายากกว่า ขนาด6นิ้วนะพวก3นิ้วเนี่ย3นิ้ว4นิ้วเนี่ยนะครับเป็นตัวอะไรมั่งที่ซื้อมา3ตัว เขาก็ขายตัวหนึ่งไม่กี่สิบบาทเอง นะครับแหมแต่น้องก็เล่นห่อรวมกันมาเลยนะน้อง <laughs> นะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่าน้องก็คือแนะนำนะครับน่าจะแยกใส่ถุงซิปแหละเพราะสีมันจะกัดกันถลอกได้ นะ ไทเลอร์ว่า เขาว่า โควิด ระลอก2โอ้ยนั่นหลักกลัวอยู่ครับ โอเคนะน้อง ก็ คงจะไม่ถลอกหรอกแต่พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่การห่อแบบนี้นะ เห็นน้องขายของเยอะอยู่นะฮะ แต่ว่าของดีนะเนี่ยจะแบบ สภาพดีมากเลยนะครับ ตัวนี้มันมีชื่อว่า เจโรนิมอนเอาออกมาก่อนเลยก่อนบับเบิ้ลทิ้ง นะครับถ้าพี่จำชื่อผิดอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะสายอุลตร้าแมนทั้งหลาย นะครับทั้ง3ตัวนี้มาจากอุลตร้าแมนคนแรกทั้งสิ้น นะครับทรอปบอกว่ามาแล้วสวัสดีครับทรอป มา ก็ได้มีเพิ่มอีก3ตัวในคอลเลกชันสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมน mini soft นะของพี่ นะครับ ตัวเนี้ย แอนเลอร์ จำชื่อตอนที่มันขุดทรายขึ้นมาแล้วมันก็สู้กับอุลตร้าแมนนะ แอนเลอร์ ใช่ไหมแอนเลอร์นะ มันเป็น mini soft นะแต่มันก็สวยนะฮะสวย นะครับแบนไดนะ ก็ ตัวนี้น่าจะออกหลายรอบอยู่เป็นกล่องเป็นรวมอะไรก็หลายรอบนะใครรู้คอมเมนต์ด้วยไม่แลกเปลี่ยนความรู้กัน นะครับ mini soft แอนเลอร์นะครับ ยืนได้ไหมผู้ยืนได้ด้วย แอนเลอร์เจโรนิมอนใช่ไหม เจโรนิมอน นะครับลงสีสวยงาม มีจุดขยับ นะครับตอนนี้พี่ไม่รู้เป็นโรคอะไรคือพี่ได้ตัวเล็กๆนี่พี่ปลื้มกับได้ตัวใหญ่คือพวกนี้พี่มีตัวไซส์ปกติหมดแล้วล่ะเจโรนิมอนแอนเลอร์หรือว่าสกายดอนเนี่ย นะครับตัวนี้ชื่อสกายดอนนะครับคือมันตกมาจากอวกาศนะใครเคยดูนะ แล้วก็มันมีน้ำหนักมากนะฮะอุลตร้าแมนก็จะกว่าจะจัดการมันได้ก็โอ้โหเขาไม่ได้ฆ่ามันนะเขาส่งมันกลับไปในอวกาศนะครับใครเคยดูมั่ง นะครับสกายดอน ครับเจ้าสกายดอน เป็นการ์ตูนรุ่นเก่าก็มีนะเป็น ซีรีส์มีอยู่แล้ว นะครับเป็น สวยอ่ะพี่ซีดมากเลย <laughs> นะครับตอนนี้พี่ไม่รู้เป็นไรพี่ชอบมากเลยไซส์เนี้ยโดยเฉพาะสัตว์ประหลาดรุ่นเก่าๆก็มีตัวที่อยากได้อยู่อีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ นะฮะ ดูตัวไหนกันดีดูโจเรนิมอน เจเรนิมอนในการออกแบบเขาก็มาจาก เจเรนิโมนั่นเองเจเรนิโมก็คืออินเดียนแดงนั่นเองนะฮะ ดูดิดูเนี่ยเป็นขนนกเห็นไหม แต่ว่าในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเนี่ยนะฮะคนแรกอ่ะเรียกว่าอุลตร้าแมนไฮยาตะก็แล้วกันขนนกเนี่ยเขาจะ ออกมาเป็นอาวุธได้นะพุ่งใส่อุลตร้าแมน นะครับแล้วก็มีฉากตลกตลกก็อุลตร้าแมนก็ถอนขนนกบนหัวมันจนหัวเหมือนสัตว์ประหลาดหัวล้านเลย นะครับก็ทำออกมาได้สวยถึงจะเป็นไซส์เล็กนะ สวยอยู่นะครับมีการลงสี นะฮะก็ไม่เลอะแต่พี่เห็นตรงนี้มีจุดๆนิดๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็น ขนนะฮะอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องอะไรนะครับเป็นรอยๆไม่ต้องทำอะไรถือว่าโอเค นะครับ สีขาวๆมีขนเป็นผู้ๆที่ข้อมือกับข้อเท้านะฮะ ก็ ลงสีมาประมาณหนึ่งข้างหลังนี่ไม่เขียนไม่ลง นะครับสำหรับตัวนี้มีจุดขยับก็ แขนสองข้างขยับได้นะ โจโรนิมอนนะครับ แขนสองข้างแล้วก็ตรงส่วนเอวนะ ครับขยับได้ แล้วก็หางขาอะไรขยับไม่ได้ขยับได้แค่แขนกับเอว นะครับ สวยงาม เยี่ยมเยี่ยม โจโรนิมอนนะครับกล้องมัน กดลงหน่อยนะฮะ เพราะว่าโต๊ะตัวนี้ปกติไม่ได้ใช้ถ่ายหรอกโต๊ะทำงานนะครับตอนนี้ฝนมันตกก็ไม่อยากออกไป ตัวนี้เป็นสกายดอนนะครับสกายดอน นะ เข้ากันเลยกับไซส์ของโชโดอุลตร้าแมน4นิ้วอ่ะ สกายดอน ใต้ท้องเขาพวกนี้เป็นงานของแบนไดทั้งหมดนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นงานกล่องคือพวก mini soft เรียก mini soft พวกนี้ จะเป็นงานกล่องทั้งหมดนะครับขายไปเป็นกล่องนะฮะ ก็อาจจะมีเป็นแบบรุ่นสัตว์ประหลาดเดียวๆกับรุ่นที่คู่กับอุลตร้าแมน นะก็คงเห็นวนอยู่หลายรอบมีหลายรูปแบบกัน นะครับมีการขายอยู่หลายรอบอันนี้เป็นบันได ปีอะไรดูเอา บันไดไชน่าด้วย นะครับ นะตอนนี้ก็สกายดอนเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่มีน้ำหนักมากนะพี่พูดไปยัง นะครับคือตกมาจากอวกาศแล้วก็ อุลตร้าแมนก็พยายามที่จะเอามันกลับคืนสู่อวกาศนะฮะ นะมีการเอาจรวดไปเสียบแล้วพุ่งอะไรมันก็ตกลงมาอีกก็ตกลงมาอีกเป็นตอนที่ตลกตลกเหมือนกันนะมีฉากตลกตลกเหมือนกันอุลตร้าแมนคนแรกนะฮะ โอเคนะสำหรับจุดขยับก็ หัวขยับไม่ได้ ตรงตัวขยับไม่ได้นะขยับได้ก็แค่ เรียกว่าขาหน้าแล้วกันนะครับขาหน้า นะครับมีจุดขยับแค่ขาหน้าเท่านั้นนะฮะ นะครับสกายดอน หาดูได้ใน YouTube ก็มีนะฮะตอนของเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้นะ แล้วก็เจ้าแอลเลอร์นะฮะ ถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่โด่งดังนะ จอเรโนมอนสกายดอนพวกนี้ ไม่เท่าที่พี่จำได้นะความจำนะพี่ว่ามันไม่ได้ปรากฏตัวออกมาอีก นะครับไม่ได้โผล่มาอีกนะหรือว่าใครว่าไปโผล่ในซีรีส์ของอุลตร้าแมนคนอื่นก็บอกพี่ด้วยแต่พี่ว่า ไม่นะสองตัวนี้แต่ว่าเจ้าเนี่ยน่าจะไปปรากฏนะถ้าจำไม่ผิดหลายหลายครั้งอยู่ นะครับแอลเลอร์ นะฮะหรืออาจจะจำผิดก็ได้ตัวคล้ายๆมัน นะฮะหรืออาจจะมาน่าจะไปอีกนะใครรู้คอมเมนต์ด้วย นะครับแอลเลอร์ จริงๆนะพี่มีตัวใหญ่นะพี่ว่าพวกนี้ มันน่าจะออกมาทีหลังนะครับพี่ว่ามันสวยกว่าตัวใหญ่เลย นะมันดูแบบงานปั้นงานอะไรดี นะครับแอลเลอร์ก็เป็น ตัวด้วง นะอาละวาดในทะเลทรายนะครับเป็นตอนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอาหรับประมาณนั้น นะครับเป็นไดนะ2007 2007ใช่ไหมงานใหม่จริงด้วย2007เองนะฮะไม่เก่า นะครับตัวนี้มันขุดทรายอยู่แล้วก็ปล่อยแสงนะฮะคงเคยดูกันนะครับสำหรับแฟนๆอุลตร้าแมน เจ้าแอนเลอร์ ครับแอนเลอร์นี่ดูแล้วจุดขยับเยอะ นะครับไม่ได้อุลตร้าแมนมาเทียบนะไม่ว่าจะเป็น soft หรือว่างานโชโดก็ไซส์นี้แหละ ถือว่าใช้ได้นะครับเอามาโพสถ่ายรูปเล่นกันได้ นะครับ สำหรับแอนเลอร์ จำเสียงไม่ได้เลย ทำเสียงไม่ได้อะเสียงเหมือนแมลงอะ โอเคนะครับโอ้ยใครคอมเมนต์เยอะแยะ นะครับอ้าวเปอร์มาแล้ว เปอร์บอกว่าอยากได้แอนเอาเยอะแยะ โอเคนะครับ ฟาติมอ เป็นตัวด้วง เป็นตัวด้วงใช่เป็นตัวด้วงครับ แอนนาว่า โอเคโอ้อ่านไม่ทันนะมาเยอะ นะครับโอ้คลิปนี้มากันเยอะ7คนแต่มี3ไลค์เอง นะครับพี่3ตัวนี้พี่ชอบพอๆกันหมดเลย นะครับ แบทว่าไงแบทบอกว่าโอ้เยอะๆโอเคนะครับซื้อที่ไหนซื้อในกลุ่ม Facebook นะฮะ กลุ่มซื้อขายสินค้าอุลตร้าแมนอะไรพวกเนี้ยนะฮะมีขาย คือมีคนขายอยู่หลายคนนะ กลุ่มซื้อขายสินค้าอุลตร้าแมนนะครับเล่น Facebook ไหมล่ะ นะไปพิมพ์ค้นหาก็ได้คำว่าซื้อขายสินค้าอุลตร้าแมน โอเคนะครับตัวนี้ก็สวยมากที่ชอบ เอาแอนนาเป็นไรเราขอโทษไรไม่ต้องขอโทษ ที่เราไม่ มาดูไม่เป็นไรว่างก็มาไม่ต้องซีเรียสนะครับ แบทบอกว่าผมไลค์ คนแรกโอเคครับแบทเด็กแบทแล้วกันง่ายดี ฟา ติมา อยากดู ปากมันฮะ ปากมันใกล้ๆตัวนี้อ่ะมาดูปากกัน มันก็เหมือนกับแมลงครับเห็นชัดไหมครับประมาณนี้ แต่พี่ว่าตัวนี้สวยสวยกว่าตัว6นิ้วสินะครับ คือในตอนเนี้ยตอนของอุลตร้าแมนเนี่ยตอนที่สู้กับแอนเลอร์มันเหมือนกับตอนทะเลทรายอาหรับอะไรแขกๆอะไรแบบนั้นนะครับ นะเห็นปากมันชัดยังประมาณนี้นะ ครับบอกว่าอยากให้อะไร เดี๋ยวนะครับตัวนี้ กี่นิ้วตัวนี้แค่3นิ้ว4นิ้วเองครับ3นิ้ว4นิ้วเป็น เขาเรียกว่า mini soft พวกนี้จะเรียกว่า mini soft ซึ่งการขายของมันจะขายเป็นกล่องนะครับก็อาจจะมีกล่องเดียว รุ่นตัวเดียวแล้วก็รุ่นที่มากับอุลตร้าแมนการขายจะประมาณนี้นะอาจจะมีการขายอีกหลายรูปแบบในหลายๆประเทศนะครับอาจจะเป็นถุงเป็นซองอะไรพี่ไม่แน่ใจ นะครับเพราะแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน เปอร์ว่าไงอยากได้อีกแล้ว อยากได้แอนเลอร์ไม่มีเหรอ แอนเลอร์แบ็คคิงพี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันว่ะโคโมล่าพี่มีละ แบ็คคิงพี่ยังไม่เจอเหมือนกันเปอร์ อยากได้ทุกตัว <laughs> ค่อยๆเก็บไปดิไม่ต้องรีบพี่ก็ยังไม่ได้ครบทุกตัวหรอกพี่ยังได้น้อยกว่าเปอร์ นะครับแต่พี่ก็ไม่ซีเรียสก็เจอก็เก็บครับสวยดีครับสวย นะคือตอนนี้ผมอ่ะคุณพานุพงศ์ชอบตัวเล็กๆพวกนี้มากกว่าไซส์ใหญ่เลย <laughs> หรือว่าสปาร์คดอลอีกนะชอบคือพวกนี้ มัน เมื่อก่อนเนี่ยที่เก็บมันจะมีขายเป็นกล่องตาม 7-Eleven นะคุณจำได้ผมก็ทำคลิปไว้เยอะนะครับที่ตาม 7-Eleven แต่ว่าพวกนั้นไม่มีพวกนี้เข้ามาขายไง นะคงจำกันได้นะอุลตร้าแมนเซเว่นนะก็มีสัตว์ประหลาดกับอุลตร้าแมนมาขายตาม 7-Eleven ก็ไซส์นี้แหละครับที่ขายเป็นกล่องๆอ่ะนะ โอเคครับเดี๋ยวดูจุดขยับของเจ้าแอนเลอร์ก่อนนะครับก็หัวหมุนได้นะ โอ้360เลยแล้วก็แขนนะครับ แขนขยับขึ้นลงนะ แขนขยับไปได้รอบแหละแต่มันจะ ติดหัวต้องขยับหัวนิด นะครับก็มีขุดขยับแขนกับหัวเท่านั้น นะครับแล้วก็พี่เจ๋งมากที่ มันยืนได้ด้วยนะสมดุลมันทำมาดีมาก นะครับ โอเคนะครับก็ได้มา3ตัวนะฮะก็เป็นเจโรนิมอนนะครับถ้าชื่อผิด คอมเมนต์แก้ได้นะ แอนนาว่าไง ช่วงนี้ ไม่ได้ซื้อเพราะ คนขายเฮ้ยค่อยๆหาไปเปิดไม่ต้องรีบ นะครับ แล้วก็ไอตัวนั้นน่ะมันเป็น6นิ้วนะเว้ยเปิดไม่ใช่4นิ้ว นะครับคุยกับเปอร์อยู่สกายดอน นะครับวันนี้ก็ได้สัตว์ประหลาดไซส์ mini soft มาเพิ่มอีก3ตัวนะ นั่นคือแอนเลอร์สกายดอนเจโรนิมอน3ตัวด้วยกันก็เป็นอะไรที่พี่ปลื้มนะ ก็ของมันชอบนะ ครับโอเค ว่าไง ไม่ได้อ่านใครขออภัยนะฮะ ฟาติเมาะนี่พี่ไม่เคยเห็นเลยนะติดตามพี่ไว้ด้วยเดี๋ยวพี่ติดตามกลับ ไอตัวหัวแดง ตอนแรกผมนึกว่า ตัวอ๋อไก่ใช่ไหมขนไก่แหละ นะครับทรอปบอกว่ารู้ครับ ผมโอเค เปอร์บอกว่า หมายถึงโอเคนะเดี๋ยวเท่านี้แหละ นะครับก่อนจะไปมาดูความงามอีกทีหนึ่งเผื่อใครเจอใครขายอยู่ใน Facebook ในอะไร นะครับ อนุพงศ์สวัสดีครับ ผมก็มีโอเคนั่นแหละ ไม่ได้หายากหรอกแต่ว่าพี่ไม่ค่อยเจอ <laughs> คือพี่เจอส่วนมากพี่เข้าไปเจอเขาลงขายอะไรพวกเนี้ยจะประมาณว่ามีคนซื้อไปแล้วตลอดเลยก็มีคนจ้องอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะ นะก็มีคนเก็บทุกไซส์ก็มีนะ เก็บทุกขนาดเลยที่ออกมาเพราะว่า บางตัวเนี่ยอย่างแอดเลอร์เนี่ยพี่ว่าทำทุกขนาดนะ6 นิ้วหรือว่าสปาร์คดอพี่ว่ามีนะมีทุกทั้ง3ตัวพี่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีไหม แต่ว่า6นิ้วมี2 3ตัวนี้มี6นิ้วแต่รุ่นสปาร์คดอพี่ไม่แน่ใจ นะครับแต่แอดเลอร์น่าจะมี นี่ไม่ต้องครบค่อยๆหาไปไม่ต้องซีเรียสนะดูความงามก่อนสำหรับแอดเลอร์แต่พี่ชอบตัวนี้ซะละ ก็ไปเล่นก็น่าจะมัน <laughs> เอาไปงัดนะฮะงัดอุลตร้าแมนกระเด็นเลย นะครับหรือว่าไปถ่ายรูปก็ได้นะแล้วแต่คุณต้องมีอารมณ์นั้นแหละ อารมณ์ที่เอาสัตว์ประหลาดหรืออุลตร้าแมนมาต่อสู้กัน นะครับอันเลย โอเคนะ โจโรนิมอนนะครับก็พี่ว่าการลงสีทั้ง3ตัวที่ได้มานี่ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ไม่ใช่แบบสภาพที่โอเคเลยสภาพที่เก็บรักษาดี นะฮะไม่ได้แบบถลอกปอกเปิกนะถือว่าสวยอยู่นะครับ ก็ไอ้รอยถลอกอะไรพวกนี้ก็ไม่ซีเรียสอ่ะเพราะว่ามันเป็นขนของสัตว์ประหลาดมันก็ต้องแบบนี้ได้ นะฮะถือว่าโอ perfect ทั้ง3ตัว นะครับแล้วก็เจ้า ตัวนี้นะก็แหม อยากเอาอุลตร้าแมนไม่ว่า soft หรือว่าสปาร์คดอมมาไม่สปาร์คดอม นะครับงานโชโดมาเล่นด้วย <laughs> นะครับเดี๋ยวต้องไปหาอุลตร้าแมนดูสักหน่อยทั้ง3ตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนของแอลเลอร์ของเจอร์เนมอนหรือว่าเจ้าสกายดอน นะครับพี่ว่าพี่ชอบมากอุลตร้าแมนคนแรก นะมันดูถึงว่า มันจะดูเชยๆนะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่พี่ว่ามันคลาสสิกนะฮะ พี่ไม่เก็บตัวลายว่าไง ลายบอส ของอุลตร้า เอ้ยน้องไอ้พานุพงศ์ไปย้อนดูแล้วกันนะ ไปย้อนดูแล้วกันว่าพี่เก็บลายไหนมั่งนะครับพี่เก็บตั้งแต่ตัวเท่าขี้มดอุลตร้าแมนเนี่ยตุ๊กติ้วตัวตุ๊กตุนยาง soft เล็ก soft ใหญ่ soft น้อยตัวมีจุดขยับตัวโชโดตัวทุกลายเลยสำหรับอุลตร้าแมน นะครับเพราะพี่เป็นสาวกอุลตร้าแมน นะครับพี่ไม่เก็บพี่ที่เราบอกมาพี่เก็บหมดแล้วครับแม้แต่แค่ตุ๊กตุนยางพี่ก็เก็บ โอเคนะ เราไปหาดูคลิปมหาศาลมากมายในช่องพี่ไปค้นหาดูว่าอุลตร้าแมนเนี่ยจะเจอของเล่นมากมายหลายหลายแบบหลายลายแต่ว่าตอนนี้พี่มาตามเก็บพวกนี้เพราะว่า พี่ไม่ได้เก็บมันมาแต่แรกเมื่อก่อนนี้พี่ไม่สนใจเลยตัวเล็กๆพวกนี้พี่เก็บแต่ soft ใหญ่เข้าใจนะแต่พอมี ลายโชโดอุลตร้าแมนออกมาพี่ก็เอามันมาแบบ ถ่ายรูปเฮ้ยพี่มันว่ามันเข้ากันไว้กับตัวโชโดนะ เพราะโชโดเขาออกสัตว์ประหลาดน้อยใช่ไหมออกมาบ้างแต่ไม่เยอะมากก็เอาพวกนี้ไปเล่นกับโชโดได้ไซส์เดียวกันเลย นะครับลองดูนะ แล้วแต่คุณละกันแต่พี่ว่าถ้า soft เป็นอุลตร้าแมนเนี่ยมันจะตัวใหญ่ไป นะตัวใหญ่กว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้เยอะไปนะถ้าเป็น soft อ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นลายโชโดพี่ว่ามัน match กว่า นะครับแล้วมีจุดขยับ โอเคนะ ของผม อ๋อเกือบทุกตัวโอเคครับเท่านั้นแหละ มันจะมีรอยเป็นธรรมชาติของ soft นะครับ ไอการที่ถลอกอ่ะคือแม้แต่กระทั่งตัวที่พี่เคยซื้อจากใหม่จากร้านกิ๊กกิ๊กร้านแฟนตาเซียอะไรแบบ ไม่ได้มือสองเลยนะก็ยังมีรอยครับเป็นเรื่องปกติจะเป็นธรรมชาติของ soft แต่ว่าถ้ามันมีสีเลอะนิดหน่อยๆคุณก็สามารถแต่งได้นะไม่ได้ยากเย็น นะครับสีทาโมเดลนั่นแหละซึ่งมีขายตามร้านขาย ทั่วไปมีขายหรือว่าใน Facebook ในเพจอะไรก็มีขายสีทาโมเดลคุณก็มาแต่งแต่งแต้มแต้มเอา นะครับใช้พู่กันแต่งแต่งแต้มแต้มเอานะครับไม่ยากไม่ได้ยากเย็นเลยในการแต่งสีที่ถลอก นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเก็บดีๆมันก็ไม่ถลอกง่ายๆหรอกแต่ส่วนมากที่มันถลอกเพราะอะไรเพราะเขาเอาพวกนี้มาจับโยนโยนโยนใส่เข้าไปมันเนื้อ soft มันก็ ถูกันสีกันสีก็เลยถลอกไง แต่ว่าถ้าคุณวางมันไว้ในตู้นะครับเหมือนท็อปเนี้ยวางเรียงไว้เนี่ย ใช่ไหมแบบท็อปเขาส่งรูปให้ดูนะก็มีตู้แล้วก็วางพวกสัตว์ประหลาดเรียงไว้อุลตร้าแมนเรียงไว้อะไรเงี้ยมันไม่ถลอกหรอกนะครับแต่ว่าถ้าคุณเก็บแบบทุกอย่างโยนเอาไปกอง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 ใส่ยัดยัดไว้ มันก็ถลอกแน่นอนนะครับมันก็ไม่ได้ถลอกง่ายมาก นะโอเคนะเก็บรักษากันหน่อยละกัน นะครับท็อปว่าไงใช่ครับนะไปละ โอเคครับแอนนาไปแล้วนะ see you ครับ พรุ่งนี้เรียนวันหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีหยุดผัดกันไปเรียนด้วยหรือว่าใครได้หยุดสัปดาห์เป็นสัปดาห์ไหมบางโรงเรียนก็ใช้วิธีนั้นนะถ้าเด็กเยอะๆอ่ะ ก็ประมาณว่าหยุดสัปดาห์หนึ่งมาเรียนสัปดาห์หนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับแล้วแต่วิธีนะครับหรือว่าไปวันเว้นวันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเด็กน้อยๆก็ไปทุกวัน นะครับ อ๋อกลุ่ม2ใช่แบ่งกลุ่มก็มีหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่จะจัดก็ทุกอย่างก็ทำเพื่อให้นักเรียนปลอดภัยจากโรคโควิดนั่นเองเขาไม่ได้ อะไรหรอกคือผู้ใหญ่นะพวกครูพวกหมอพวกอะไรก็ช่วยกันคิดหัวแทบแตกเอาไงดีวะ นะครับซึ่งก็มีคนเห็นขนกับตัวหลายคนนะที่ส่วนมากแม่งใหญ่ๆโตๆนะจะทำให้โลกมันกลับมาอีกนะพี่ก็แหมเกลียดแม่งจริงๆไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรที่เห็นแก่ตัวนะครับนะคงไม่ต้องพูดมันเรื่องอะไร นะฮะเด็กๆเอ้ยไม่ว่าอาชีพอะไรเหอะคนทำมาหากินหรือว่าใครต่อใครเขาก็เดือดร้อนไปหมดเพราะว่าไอ้คนพวกนี้มันทำให้เดือดร้อนนะฮะก็ฝากไว้นี่อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่รีวิวก็คือว่า เฮ้ยทำอะไรก็เถอะรับผิดชอบกับสังคมหน่อยเว้ยนะถึงเราเป็นเด็กๆเข้ามาเราก็ จำไว้ที่พี่พูดเนี่ยรับผิดชอบหน่อยสังคมเนี่ยนะมันไม่ใช่อยู่คนเดียวในโลก นะครับไม่ใช่มีแค่พวกมึงนะยังมีเด็กมีคนร่วมกับใช้ชีวิตอยู่กับคุณอีกเยอะแยะเห็นใจพวกเขาบ้างเท่านั้นนะครับ โอเคนะฮะยืดยาว <laughs> ระบายอารมณ์ไว้ นะครับ See you again next time my friend thank you for watching bye bye เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไป พี่ แหมอีกเรื่องหนึ่งนิดเดียวไปละวันพี่ซื้อได้มาครบแล้วไปเล่นกันบ้างป่ะไอ้ นะครับเป็นแมคโดนัลล์นะ แมคโดนัลล์ก็ออกใหม่อะไรอีกแล้วนะครับสำหรับ รายนี้นะครับก็ <laughs> ยังไม่ได้รีวิวเลยได้มาอีก นะฮะพวกนี้นะ ก็รอชมแล้วกันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะฮะก็อีก6ตัวด้วยกันได้ซื้อมาแล้ว นะครับ รอชมนะฮะสำหรับ คนที่ติดตามสำหรับของเล่น Happy Meal ของ McDonald's Despicable Me นะฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย